คุณหมอเองเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกุมารแพทย์นะครับก็ได้มีการออกมาตั้งข้อสงสัยเรื่องนี้เหมือนกันว่าเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ยสิ่งที่นายเสี่ยวเนี่ยมีการให้ปากคำว่าตนเองเนี่ยมีการพาเด็กเนี่ยไปทิ้งบริเวณปากถ้ำแต่ ในระหว่างนั้นเนี่ย มันเป็นไปได้หรือที่เด็กเนี่ยจะต้องลงมาเอ่อลงมาจากบริเวณเขาเนี่ยคุณผู้ชมอย่าลืมนะถ้าผมเอ่อที่ผมได้เล่าก่อนหน้านี้เนี่ย แม้กระทั่งผู้สื่อข่าวยังไม่สามารถเข้าไปทำข่าวได้เพราะพื้นที่ความสูงอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เมตรอ่า มันเลยกลายเป็นข้อสงสัยครับที่ทางด้านของ เอ่อคุณหมอเองหรือแม้กระทั่งชาวบ้านบางส่วนครับเขาได้มีการตั้งข้อสงสัยในเรื่องนี้คุณผู้ชมลองคิดตามนะ เป็นไปได้ไหมที่น้องเนี่ยจะแกะกล้วยกินเอง แล้วมันเป็นไปได้ไหมที่ว่าน้องเนี่ยจะดื่มน้ำทานเองได้โดยที่ไม่มีผู้ใหญ่อยู่ด้วย อันนี้เรายังไม่ต้องพูดถึงเรื่องการที่น้องเดินลงมาจากเขาเองนะอันนี้เรายังไม่พูดถึงเรื่องนี้นะเพราะว่า ในเสี่ยวเนี่ยเป็นคนพามาไม่ได้แล้วเพราะว่าในเสี่ยวเนี่ยถูกควบคุมตัวไว้ อ่ะ อันนี้คือสิ่งที่หลายๆคนตั้งข้อสงสัยนะครับขณะเดียวกันเนี่ยทางด้านของรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุริยะเดลนะครับทีปาตรีเนี่ยกุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเด็กและวัยรุ่นนะครับผู้เอ่อผู้ผู้อำนวยการศูนย์คุณธรรมให้ข้อมูลว่าเด็กที่อายุไม่เกินสองขวบเนี่ยออกจากบ้านไปยังช่วยตัวเองไม่ได้เลยหาอาหารกินเองไม่ได้แม้แต่ตักข้าวกินเองเนี่ยยังต้องมีผู้ปกครองเนี่ยคอยตักข้าวให้ยังไม่รู้ว่าจะกินอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยการกินกล้วยหนึ่งลูกเนี่ยหรือหนึ่งใบเนี่ยมันไม่สามารถประทังความหิวของน้องได้ขนาดนั้นนะครับพร้อมกันยังบอกว่าถ้าเด็กเนี่ยขาดน้ำเนี่ยจะอ่อนเพลียเป็นลมหมดสติ การขาดน้ำเนี่ยเกินสามวันเสี่ยงต่อการเสียชีวิตอย่างแน่นอน แต่คุณหมอเนี่ยตั้งข้อสงสัยว่าแต่สภาพอากาศและการและสภาพของน้องจีน่าที่เห็นอยู่เนี่ย หนึ่งเลย น้องเนี่ยยังไม่ได้มีร่างกายที่อิดโรยขนาดนั้น สองคือ ตัวน้องเองไม่มีร่องรอยบาดแผลของการ ยุงถูกยุงกัดหรือร่องรอยจากการขีดข่วนแต่อย่างใดซึ่งมันทำให้เกิดข้อสงสัย อันนี้เป็นข้อมูลจากทางด้านของคุณหมอเองนะครับขณะเดียวกันเนี่ย คุณหมออีกท่านหนึ่งนายแพทย์สิทธานะครับลิขิตนุกูลเจ้าของเพจคุณหมอสตอรี่เนี่ยได้มีการเปิดเผยข้อมูลนี้อีกครับว่าสภาพของน้องจีน่าเนี่ย ดูผอมโทรมไปก็จริงผิวคล้ำขาดน้ำมีร่องรอยจ้ำบริเวณแขนบ้าง แต่ การทานอาหารของน้องที่คุณหมอสงสัยเหมือนกันว่ากล้วยเพียงแค่หนึ่งใบน้ำเนี่ยเพียงแค่หนึ่งขวดมันจะเพียงพอต่อสารอาหารที่น้องจะได้รับจริงหรือเพราะว่าน้องยังสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้
เวอร์นิวส์ ข่าวในมือคุณ